สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนธรรมบทภาคที่ 8 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 20 ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 87 เรื่องสุมนะสมณเณร เริ่มตั้งแต่อัฏฐสะโสอุปมังอาหริเป็นต้นไป อัฏฐะครั้งนั้น โสปเจกพุทโธ อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น อาหรินำมาแล้ว อุปมัง ซึ่งอุปมา อัสสะอันนภารสะ แก่อันนภาระนั้นว่า ตัดบทเป็นอัฏฐะบวกอัสสะนะครับ โสขึ้นปัจเจกพุทโธเข้ามา บัณฑิตะ ดูก่อนบัณฑิต ตะวังอันว่าท่าน มัญญสิย่อมสำคัญ วุจจมานถัง ซึ่งเนื้อความอันเรากล่าวอยู่ อิทานิในการนี้ไสยถาปิแม้ฉันใดขึ้นมานะครับเป็นประโยคยะ ทีโป อันว่าประทีปคะเร ในเรือน เอกัสมิง หลังหนึ่ง คาเม ในบ้าน กุละสติเก อันประกอบแล้วด้วยร้อยแห่งตระกูล ชาไลยะ พึงลุกโพลงชนานว่าชนทั้งหลาย เสสาผู้เหลือ วัดติง ยังไส้ เตเมตวาให้เปียกแล้ว เตเลนะด้วยน้ำมัน อัตโนของตน คันตวาไปแล้ว ทีปังขึ้นมายังประทีปชาลาเปตวาให้โพลงแล้ว คันไหยุงพึงถือเอา ปะพาอันว่าแสงสว่าง ปุริมะทีปัสสะ แห่งประทีปมีในก่อน ปุคเลนะวัตตภา อันบุคคล พึงกล่าว อิติว่าอัตถิมีอยู่ดังนี้เกงหรืออุทาหุหรือว่าขึ้นมานะครับนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้อันนภาโรอันว่าอันนภาระอาหะกล่าวแล้วว่าพันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญปภาอันว่าแสงสว่างอติเรกตราอันยิ่งกว่าโหติย่อมมีอิติดังนี้ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอาหะกล่าวแล้วว่าบัณฑิตะดูก่อนบัณฑิตเอวังเอวะอันว่าอย่างนั้นนั่นเทียวอุลุงกะยาคุวาอันว่าข้าวต้มมีกระบวยเป็นประมาณหรือกตัชฉุภิกขาวาหรือว่าอันว่าภิกษามีทัพพีเป็นประมาณโหตุจงมีเถิดปุคลัสสะเมื่อบุคคลเทนตัสสะให้อยู่ ปัตติงซึ่งส่วนบุญบิณฑปาเตในบิณฑบาตอัตโนของตนปเรสังชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่าอื่น อัตตาขึ้นมานะครับ อันว่าตนเทติย่อมให้ ชนานังแก่ชนทั้งหลายยัตตกานังมีประมาณเท่าใด ปุญญังอันว่าบุญตัตตกังมีประมาณเท่านั้นวัฏติย่อมเจริญหิก็ตะวังอันว่าท่านอาทาสิได้ให้แล้วบิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตเอกังเอวะ หนึ่งนั่นเทียวปณะแต่ว่า ปัตติยาครั้นเมื่อส่วนบุญตะยานท่านทินนายะให้แล้วเศรษฐิสะแก่เศรษฐีบิณฑปาตาอันว่าบิณฑบาตทั้งหลายทเวสอง อิติคือ เอโกบิณฑปาโตอันว่าบิณฑบาตหนึ่งตวะของท่านเอโก บิณฑปาโต อันว่าบิณฑบาตหนึ่งตัสสะเศรษฐิโน ของเศรษฐีนั้น โหนติ ย่อมมีอิติดังนี้ โสอันนภาโรอันว่าอันนภาระนั้นสัมปติชิตวาขึ้นมานะครับรับพร้อมแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ อภิวาเทตวา ไหว้แล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นคันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักเศรษฐิสะ ของเศรษฐี อาหะกล่าวแล้วว่าสามิข้าแต่นาย ตะวังอันว่าท่านคันหะขอจงรับปัตติงซึ่งส่วนบุญเถิดอิติดังนี้เศรษฐีอันว่าเศรษฐีอาหะกล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวังอันว่าท่านคันหะจงรับอิเมกหาปเนซึ่งกหาปณะทั้งหลายเหล่านี้เถิดอิติดังนี้อันนภาโรอันว่าอันนภาระอาหะกล่าวแล้วว่านาหังตัดบทเป็นนะบวกอหังนะครับอาหังอันว่าเรา วิกกีนามิย่อมขายบิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตนะหามิได้อาหังอันว่าเราธรรมิย่อมให้ปัตติงซึ่งส่วนบุญ เตแก่ท่านศรัทธายะด้วยความศรัทธาอิติดังนี้เศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวว่าตะวังว่าท่านเทสิย่อมให้ศรัทธายะด้วยศรัทธาอหังปิแม้นว่าเราปูเชมิย่อมบูชาคุณังซึ่งคุณตวะของท่านศรัทธายะด้วยศรัทธาตาตะแน่พ่อตะวังอันว่าท่านคันหะจงรับเถิดปณะอหนึ่งตะวังอันว่าเจ้ามาอากาสิอย่าได้กระทำแล้วกรรมังซึ่งการงานสหัตถาด้วยมืออันเป็นของตนปัฏฐายะจำเดิมอิโตกาลโตแต่การนี้ตะวังอันว่าเจ้ามาเปตวาสร้างแล้วข้ารังซึ่งเรือน วีถิยัง ในถนนวสะจงอยู่เถิดลงหิหมวดปัญจมีนะครับลงหิลบหิ จะก็อัตโถอันว่าความต้องการเยนะวัตถุนาด้วยวัตถุใดโหติย่อมมีเตแก่ท่าน ตะวังอันว่าท่านคันหาหิจงถือเอาตังวัตถุซึ่งวัตถุนั้นขึ้นมานะครับมารับกับประโยคยะตัวนี้นะครับ สัพพังทั้งปวงสันติกาจากสำนักมะมะของเราอิติดังนี้ปณะก็บินทปาโต อันว่าบิณฑบาตอันนภาเรนะทินโน อันนายอันนภาระถวายแล้วปัจเจกพุทธสะแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าวุฒิตัสสะผู้ออกแล้วนิโรธาจากนิโรธสมาบัติเทติย่อมให้วิปากังซึ่งวิบากตะทะเหวะในวันนั้นนั่นเทียว อาหะแปลว่าวันนะครับตัวนี้คือลงพยัญชนะอาคมตัสมาเพราะเหตุนั้นราชาปิเมอันว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้วตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น บุคลังทรงยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วอันนภารังซึ่ง อันนภาระขเหตวาทรงรับแล้วปัตติงซึ่งส่วนบุญทัตวาพระราชทานแล้วโภคังซึ่งโภคะมหันตังกองใหญ่ปุคลังทรงยังบุคคลทาเปสิให้แล้วเศรษฐิฐานังซึ่งตำแหน่งแห่งเศรษฐีตัสสะอันนภาระสะแก่อันนภาระนั้นโสอันนภาโรอันว่าอันนภาระนั้นสหายโก เป็นสหายสุมาณะเศรษฐิสะของเศรษฐีชื่อว่าสุมาณะอุตวาเป็นกัตวากระทำแล้วปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลายยาวชีวังกำหนดเพียงไรแห่งชีวิตจุโตเคลื่อนแล้วตะโตอัตตภาวโตจากอัตภาพนั้น นิพพัตติตวาบังเกิดแล้วเทวโลกีในเทวโลก สังสรันโตท่องเที่ยวไปอยู่เทวมนุษย์เสสุ ในเทพและมนุษย์ทั้งหลาย คันหิถือเอาแล้วปฏิสันทิงซึ่งปฏิสนธิเคเหในเรือนสักกะสะของเจ้าสักยะอมิโตธนัสสะพระนามว่าอมิโตธนะกปิละวัตถุนคเรในเมืองชื่อว่ากบิลพัสอิมัสมิงพุทธุปาเท ในการเป็นที่เสด็จอุบัติแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ยาตโยขึ้นมานะครับอันว่าญาติทั้งหลายกริงสุทรงกระทำแล้ววจนังขึ้นมานะครับซึ่งคำว่าอนุรุทโธ อันว่าอนุรุทธะอิติดังนี้นามังให้เป็นชื่ออัสสะกุมารสะของพระกุมารนั้นโสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้นกนิฏฐภาตาเป็นพระกนิฏฐภาดามหานามสักกัสสะของเจ้าสักยะพระนามว่ามหานามจุลปิตุปุตโต เป็นพระโอรสของพระเจ้าอาสัตถุของพระศาสดาปรมสุกุมาโล เป็นผู้ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งมหาปุญโญเป็นผู้มีบุญมากอโหสิได้เป็นแล้วกิระได้ยินว่าเอกทิวสังในวันหนึ่งขัตติเยสุครั้นเมื่อกษัตริย์ทั้งหลายฉะสุหกกัตตวาทรงกระทำแล้วปูเวซึ่งขนมทั้งหลายลักขังให้เป็นคะแนนกีลันเตสุเล่นอยู่คุเลหิด้วยขลุบทั้งหลายอนุรุทโธอันว่าเจ้าอนุรุทธปราชิโตทรงแพ้แล้วปหินิทรงส่งไปแล้วปุริสังซึ่งบุรุษสันติกังสู่สำนักมาตุของพระมารดาอัฏฐายะเพื่อประโยชน์ปูวานังแก่ขนมทั้งหลายสามาตาอันว่ามารดานั้นสุวรรณถาลังทรงยังถาดอันเป็นวิการแห่งทองมหันตังใบใหญ่ปูเรตวาให้เต็มแล้วเปเสสิทรงส่งไปแล้วปูเวซึ่งขนมทั้งหลายอนุรุทโธ อันว่าเจ้าอนุรุตขาทิตวาทรงเสวยแล้วปูเวซึ่งขนมทั้งหลายกีลันโตทรงเล่นอยู่ปุณะอีกปราชิโตทรงแพ้แล้วไปหินิทรงส่งไปแล้วปุริสังซึ่งบุรุษตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวปูเวสุครั้นเมื่อขนมทั้งหลายเตนะปุริเสนะขึ้นมา อันบุรุษนั้นอาหเตสุนำมาแล้วติกขตุงสามครั้งเอวังอย่างนี้มาตาอันว่าพระมารดาไปหินิทรงส่งไปแล้วสาสนังขึ้นมานะครับซึ่งข่าวสารยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่าปูวานว่าขนมทั้งหลายนาติย่อมไม่มีอิธานิในการนี้อิติดังนี้เป็นเหตุวาเรในวาระจตุเถที่สี่อันรุทโธอันว่าเจ้าอนุรุตสุตวาทรงสดับแล้ววจนังซึ่งคำตัดสามาตุของพระมารดานั้นกัตตวาทรงกระทำแล้วสัญญังซึ่งความสำคัญอิติว่านัตถิปูวานามะชื่ออันว่าขนมไม่มีทั้งหลายภวิสันติจักมีอิธานิในการนี้อิติดังนี้นัตถิอิติปทัสสะอสุตะปุพพตายะเพราะความที่แห่งบทว่าย่อมไม่มีดังนี้เป็นบทอันพระองค์ไม่เคยทรงสดับแล้วเปเสสิทรงส่งไปแล้วปุริสังซึ่งบุรุษวจเนนะขึ้นมานะครับด้วยพระดำรัสว่าตะวังอันว่าเจ้าข้าจะจงไป ตะวังอันว่าท่านอาระจงนำมานัตถิปูเวซึ่งขนมไม่มีทั้งหลายอิติดังนี้อาถะครั้งนั้นมาตานว่ามารดาอัสสะอนุรุทธะของเจ้าอนุรุตนั้นขึ้นวจเนมานะครับตรงนี้วจเนครั้นเมื่อคำว่าไอเยข้าแต่แม่เจ้ากีระได้ยินว่าตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายเทถะขอจงทรงประทานนัตถิปูเวซึ่งขนมไม่มีทั้งหลายอิติดังนี้เตนะปุริเสนะอันบุรุษนั้นวุตเตกราบทูลแล้วจินเตตวาขึ้นมานะครับทรงดำริแล้วว่าปะทังอันว่าบทว่านัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้มามะปุตเตนะอัสสุตะปุพังเป็นบทอันบุตรของเราไม่เคยทรงสดับแล้วโหติย่อมเป็นอันนี้ก็เรียกว่าตะปัจจัยนะครับเป็นศัพท์สมาสไม่สามารถใช้เป็นกริยากุมภาคได้ต้องแปลว่าเป็นอาหังอันว่าเราตังปุตตังยังบุตรนั้นชานาไปยังพึงให้รู้นัตถิภาวังซึ่งความที่แห่งขนมทั้งหลายไม่มีอยู่กะถังนุโขอย่างไรโนแลอิติดังนี้โทวิตวาทรงล้างแล้วสุวรรณปาติงซึ่งถาดอันเป็นวิการแห่งทอง ปฏิกุจิตวาทรงครอบแล้วสุวรรณปาติยาด้วยถาดอันเป็นวิการแห่งทองอปรายะอื่นอีกไปนี้ทรงส่งไปแล้ววจเนนะด้วยพระดำรัสว่าตาตะแน่พ่อหันทะเอาเถิดตะวังอันว่าเจ้าเทหิจงให้ อิมังสุวรรณปาติงซึ่งถาดอันเป็นวิการแห่งทองนี้ปุตตสะแก่บุตรมะมะของเราอิติดังนี้ตัดสมิงคเนในขณะนั้นเทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายนครปริคาหกาผู้กำหนดถือเอาซึ่งพระนครจินเตตวาคิดแล้วว่าปัทนาอันว่าความปรารถนาอิติว่าอหังอันว่าข้าพเจ้าณสุนัยยังใช้ไอยังอัตโนบทแทนไอยามินะครับไม่พึงฟังปะทังซึ่งบทว่านัตถิย่อมไม่มีดังนี้เอวะนั่นเทียวสามินาอันนายอัมหากังของเราทั้งหลายทัตตวาถวายแล้วภาคะพัตตังซึ่งพัดอันเป็นส่วน อุปริฏฐะปัจเจกพุทธสะแก่พระพุทธเจ้าพระนามว่าอุปริฏฐะนี่คือถาปิตานะครับถาปิตาตั้งไว้แล้วอันนภาระกาเลในการแห่งตนเป็นนายอันนภาระสเจท่าว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายยตวารู้แล้วตังอัฏถังซึ่งเหนือความนั้นอัจฉุเปกไขยามะพึงเพิกเฉยไสมุทธาปิแม้อันว่าศีสะโนของเราทั้งหลายภรยะพึงแตกสัตตทาโดยส่วนเจ็ดอิติดังนี้ปาติงยังถาดปูระยิงสุให้เต็มแล้วทิพพปูเวหิด้วยขนมอันเป็นทิพย์ทั้งหลายครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่8นะครับขอให้นักศึกษาที่เรียนแล้วในวันนี้ก็กลับไปทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาภาษาบาลีทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในการเรียนภาษาบาลียิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกท่านทุกคนเทอญ